โอเคข้าได้ยินชื่อเสือแต้ม ระเบิดลง เสือเมฆ
ระเบิดลงตรงนั้น
ถ้งั้น
งั้นเตะแหละเตะมันเออเตะ เตะเตะแล้วตามด้วยเตะ
เนี่ยแหละปังปัง เออ เออตรงตรง ปัง
ครับแล้วกดครับ เออแล้วต่อย
รอดแล้วมองไปนู้นรอดครับซูมเข้า
เดี๋ยว ยังจับได้
เตะ
แล้วก็เตะ
ช้าอ้าวปุ้ง เตะแล้วเตะเตะซ้ายเออบล็อกปัง
ขวาขึ้นบนสูงกระเด็น ลง
ยัดตุ้ม
ขวาปืน
แค่นี้
นี่ตะวันจะตกดินแล้ว
นี่ตะวันจะตกดินแล้วข้ายังข้ายังไม่เห็นวี่แววของค่ายหรือว่าหมู่บ้านเลย
อาจจะหยุดนะเมื่อกี้พอเสร็จปุ๊บหยุดหยุดเสร็จปุ๊บหันไปพูด
หยุด
ดินที่มัน
พี่นุก็บอกกันเลยเราเรียบร้อยกันไป ไหน
ฮะ
เรียบร้อยเมื่อกี้ผมพูด
แต้มแต้มยิ้มเยาะ
มนุษย์สานังนะโม
นี่มันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้
สะบัดออกไป
อันนี้จะ
สะบัดไปเห็นกำแพงใบไม้แยกออกฟึบตรงนี้สีจีแยกออกฟึง
บ้างบ้าง ไปปุ๊บวะ
เปิ้ลพอเขาวาดเปิ้ลจะเรียกเอา
ปึ๊บ dolly เอาเปิ้ลปึ๊บเอา ปึ๊บ ข้างหลังตะลึงนะ
มัน
แต่ตอนนี้
<laughs>